ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น และตอนนี้รถก็จะพากลับไปชมฝั่งเดิม กลุ่มต่อไปเป็นกลุ่มยาแก้บิดแก้ท้องเดินแก้โรคกระเพาะ ขวามือไม้ยืนต้นริมถนนคือต้นไข่เน่า
แล้วเดี๋ยวก็วนกลับมาออกมา
ส่วนต้นไข่เน่าแก้ท้องเสียเป็นฟองเหม็นเปรี้ยว ถัดมาก็มีต้นมะนาวไม่รู้โหซึ่งกำลังออกผล ใช้ในส่วนของใบแก้ท้องบิด และก็มีทับทิม กล้วยน้ำว้า กระท้อน แล้วก็มังคุด ซ้ายมือเป็นกลุ่มของยาถ่ายยาระบาย
จะไปรวมๆมันเข้าไงแล้วจะไปเข้าเครื่อง
ไม้ยืนต้นริมถนนคือลั่นทมขาว
ใบชะพูใบชะพู
ใช้ในส่วนของเปลือกรากเป็นยาระบาย ถัดมาคือต้นส้มเช้า ยางส้มเช้าเป็นยาระบายอ่อนๆและช่วยขับพยาธิที่ชื่อว่าส้มเช้า ตอนเช้ายางจะมีรสเปรี้ยว ตอนบ่ายยางจะมีรสจืด และไม้ยืนต้นผิวขรุขระคือสมอไทย
นี่เราก็ 20 บาท
ผลดิบของสมอไทยเป็นยาระบายขับเสมหะและแก้บิด
บาทขนม
ส่วนไฮไลท์ของสวนมีอยู่2ต้น อยู่ติดกับสระน้ำพุเรียกว่าสลอด ผลสลอดถ้ารับประทานเข้าไปเพียงเศษเสี้ยวเดียว จะทำให้ท้องเสีย3วัน3คืน วิธีแก้ให้ดื่มน้ำมะพร้าวตามมากๆ ต่อมาเป็นต้นราชพฤกษ์หรือว่าต้นคูน เป็นหนึ่งในไม้มงคล9ชนิดของประเทศและเป็นไม้ประจำชาติ นำเนื้อในฝักของคูนต้มน้ำใส่เกลือเล็กน้อย แก้ท้องผูกในเด็กและสตรีมีครรภ์ และต้นที่คล้ายกับกระบองเพชรเรียกว่าสลัดไดป่า ยางของสลัดไดนำมาสกัดเป็นยาทาอย่างแรง แต่ระวังอย่าให้ยางเข้าตา เพราะอาจจะทำให้ตาบอดสนิท ขวามือเป็นกลุ่มยารักษาโรคผิวหนัง
คนละแก๊งก็เราเนี่ย
ไม้ยืนต้นริมถนนคือต้นกระเบา เมล็ดของกระเบาจะช่วยรักษาโรคเรื้อน
ข้างหน้า
ด้านในก็จะมีชุมเห็ดเทศทองพันช่าง
หนูก็มาก็
กลับมาทางด้านซ้ายมือเป็นกลุ่มสุดท้ายที่จะแนะนำมากลุ่มพืชหอมอีกครั้งหนึ่ง ไม้ยืนต้นสองแถวด้านในคืออบเชย เปลือกต้นอบเชยช่วยบำรุงหัวใจ และเปลือกต้นก็นำมาทำเป็นเครื่องเทศในพะโล้ ส่วนริมถนนคือต้นกระบูน ใบของกระบูนมีน้ำมันหอมระเหยแก้ปวดท้องจุกเสียด ต้นกระบูนที่จะนำมาสกัดได้ต้องมีอายุ 40 ปีขึ้นไป แต่เกล็ดกระบูนที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเป็นเพียงเกล็ดกระบูนเทียม ซึ่งเป็นสารกึ่งสังเคราะห์จากยางสน และการนำชมสวนก็ได้จบลงไปแล้ว สมุนไพรทุกชนิดก็มีทั้งคุณและโทษ ก่อนที่จะนำมาใช้ก็ควรศึกษาหาข้อมูลให้ละเอียดอีกครั้ง ส่วนบริการต่างๆของสวนสมุนไพรก็จะมีบริการร้านอาหารร้านขายของที่ระลึก บริการร้านนวดแผนไทย เปิดทำการเวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที ปิดทำการวันจันทร์ 1 วัน สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมสวนสมุนไพร โอกาสหน้าเรียนเชิญเข้าเยี่ยมชมใหม่ยินดีต้อนรับ สวัสดีค่ะ
ก็จะตัดตีไป